เห็นหม้อไหมเนี่ยถุงเงิน แม่เพิ่งต้มไข่ หม้อมันร้อน อะไรก็ฉุดไม่อยู่จริงๆ ลง ลงครับลูกลง ดูไข่ตุ๋นที่หนุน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  ไข่ตุ๋นเขายังไม่ซนเลยค่ะ แล้วทำไมลูกซนจัง ฮะ เออ หม้อร้อนๆเนี่ย เออ ดีดี ให้มันตกงั้นแหละ ความพยายามมันสูงจริงเลย หนีเที่ยวอ่ะ ตายยัง ตายยัง ขึ้นได้เปล่า คนเก่งต้องขึ้นได้ เอาเร็ว หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอาไข่ตุ๋นเชียร์อยู่ เอาไข่ตุ๋นเชียร์อยู่ลูก เอาเร็ว เร็ว หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอาเร็ว ถุงเงิน เอาเร็ว